แล้วก็ใส่แอปเปิลไปมาดูกันว่ามันจะได้อะไรครับคุณผู้ชม อ้าว ไม่ได้อะไรเฉย What the fuck แอปเปิลทองธรรมดามันจะได้อะไร มันจะ โอ้โห อะไรครับเนี่ย ดวงโคตรสวย ผมขอให้ทุกคนช่วยกันกดไลค์คลิปนี้คนละหนึ่งไลค์ แล้วก็กดติดตาม กดสั่นกระดิ่ง ปรับเป็นทั้งหมดนะครับผม แค่นี้ก็เป็นกำลังใจให้ผมมากๆแล้วนะครับ เพราะว่าคนที่ยังไม่ได้กดติดตามมีตั้ง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เลย ถือว่าเยอะมากๆ โอเคครับ ถ้าทุกคนกดกันหมดแล้วเนี่ย ผมก็ขอขอบคุณทุกคนมากๆ งั้นเราไปดูคลิปกันเลยครับผมโอเคครับผมสวัสดีคุณผู้ชมทุกคนทุกท่านนะฮะ อยู่กับผมแตมเมอร์นะครับ แล้ววันนี้นะครับผมผมเนี่ยก็จะมาทำการเอาชีวิตรอด สามสิบหก ล้าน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 แปดแสนเก้าหมื่นเจ็ดพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้าสิบหมื่นหนึ่งพันหนึ่งศูนย์ศูนย์ล้าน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 หมื่นหมื่นเลยนะครับ <laughs> ล้อเล่นเอาละครับก็วันนี้เนี่ยผมจะมาเอาชีวิตรอดนะครับผมโดยการที่เนี่ย โดยการที่เรา เออเออเออขุดบล็อกอะไรนี่นะครับผมมัน <laughs> ขุดบล็อกอะไรมันก็จะได้เป็นของอย่างอื่นนะฮะแล้วมันก็จะได้เยอะมากเลยครับผมดูนะมันจะได้เป็นอย่างอื่นแล้วก็ได้เยอะมากเลยเพราะว่าผมใส่ Data Pack ที่จะทำให้ได้ของเยอะมากแล้วก็ที่จะทำให้เอ่อขุดบล็อกอะไรแล้วก็จะได้ของอย่างอื่นแล้วก็ครับอะไรจะได้ของอย่างอื่นด้วยนะฮะมาดูกันว่ามันจะทำให้การเล่น Minecraft ของเราเนี่ยเอาชีวิตรอดยากขึ้นกว่าเดิมหรือเปล่าฉะนั้นแล้วคุณผู้ชมก็อย่าลืมที่จะกดไลค์ subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับกดไลค์ subscribe ด้วยเออแล้วก็เห็นมีน้องคนหนึ่งคอมเมนต์มาทุกคลิปเลยนะบอกพี่พี่แตมถ้าผมส่ง map ให้ทำไมพี่ไม่เล่นเลยคือน้องทำไมไม่บอกว่า map น้องอยู่ไหนพี่หาไม่เจอถ้าใครมี map อยากส่งให้ผมเล่นแบบสร้างเองก็ได้นะครับใน Minecraft มือถือหรือบนคอมก็ได้นะสร้างแล้วก็เขียนว่าแบบให้ให้แตมเมอร์เล่นโดยเฉพาะอะไรอย่างเงี้ยก็ส่งมาได้นะครับเดี๋ยวผมจะมาเล่นนะแต่ว่าส่งมาเป็นลิงก์ก็ได้น้องบอกงี้พี่ก็หาไม่เจอเห็นบอกทุกคลิปเลยน้องชายโอเคครับเดี๋ยวเราจะโอ้โห ขุดบล็อกดินได้ netherite ไอ้บ้าเอ๋ยโอ้โหขุดบล็อกนี่ได้อะไรวะเนี่ยโอ้โห เดี๋ยวก่อนแล้วผมจะตัดไม้ได้หรือเปล่าเดี๋ยวขอตัดไม้แป๊บนะฮะ
Okay.
คือผมผมผมแบบจะเริ่มเอาชีวิตรอดด้วยการขอโต๊ะ craft มาไงโอ้โหได้อะไรก็ไม่รู้เนี่ยโหได้อะไรก็ไม่รู้เนี่ยโอ้เดี๋ยวเราครับโต๊ะ craft กันเลยดีกว่าเอ่อแป้แดมเอ่อแป้เดี๋ยวนะปื๊บปื๊เดี๋ยวเฮ้ย netherite ครับได้กระจก บ้ากันนะฮะ อันนี้ craft ได้อะไรอ๋อมันต้องเป็นสูตร craft ของจริงๆด้วยนะฮะมันต้องเป็นสูตร craft ของจริงๆด้วยคือเอ่อไอไอบล็อก slab เหรอ นี่นายเป็นบล็อก slab เหมือนกันเลยบล็อก slab มันทำอะไรได้วะบล็อก slab มันเอาเอามารวมกันได้ปะมันเอามาไม่ได้นะครับเออโอเคไม่ได้ก็ไม่ได้โอเคเดี๋ยวขอขออะไรเตียงโอ้โห ได้อะไรก็ไม่รู้เนี่ยอะไรแล้วผมจะเอาชีวิตรอดได้ยังไงเนี่ยเออเออบล็อกบล็อกนี่บล็อกนี่โอ้โห ได้อะไรก็ไม่รู้ว่าเฮ้ยมันได้อะไรก็ไม่รู้แล้วก็โอ้โหได้ดินได้ดินได้ดินสวย โต๊ะครับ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 ได้อะไรเอ่ยเออหัวซอมบี้ไอ้บ้าเอ้ยมาทำไมเนี่ยโอ้โห เรามีโต๊ะครับแค่หกสิบสี่อันทำอะไรก็ต้องใจเย็นๆนะครับเอ่อส่วนกระจกอันนี้นี่เอ่อโอ้โหเฮ้ยหมวก netherite โอ้โหครับทีได้สิบหกเลยเหรอ what the ปกติหมวกมันรวมกันไม่ได้ไม่ใช่เหรอวะครับคุณผู้ชมทำไมมันรวมได้แล้วเราขุดหญ้าเล็กได้นี่เราขุดขุดหญ้าใหญ่โอ้รังผึ้งรังผึ้งมันทำอะไรได้วะรังผึ้งมันทำอะไรได้วะครับทุกคนโอเคฮะตอนนี้ผมยังไม่รู้เลยว่าผมควรใช้ชีวิตของผมยังไงต่อไปโอ้ ว้าวว้าวว้าวได้บล็อกใบไม้ไปก็เท่านั้นนี่ได้บล็อกใบไม้พอเราขุดไปมันก็ได้เป็นอะไรก็ไม่รู้เนี่ยโถ่เอ้ยน่าเบื่อจริงเชียวมันไม่น่าเบื่อหรอกมันทำให้การเล่น Minecraft ของเราเนี่ยรุ้นมากกว่าเดิมนะฮะทุกคนโอเคครับโอเคครับโอเคครับใบไม้แดงโอ้ได้ไปแล้วขุดไปแล้วเนี่ยเฮ้ย sugar cane sugar cane เอ้ยเฮ้ยทำไมผมได้ยินเสียง skeleton น่ะมันอยู่ใต้ดินเราเหรอรู้สึกว่าจะอยู่ใต้ดินนะครับ แต้มโอ้โหอะไรก็ไม่รู้เนี่ยอะไรก็ไม่รู้เพื่อนเพื่อนทำไมนายได้อะไรก็ไม่รู้เนี่ยโอ้โหโอ้ไม่นะนายได้อะไรก็ไม่รู้อ่ะ เฮ้ยคนแกะคนแกะต้องตีตีคิดก็ตีคิดก็ตีคิดก็ติดติดดิติดดิติดติดดิโอเค โอเคเอาบล็อกนี้มา เรารู้ว่านายต้องได้ของดีนะ โอ้โห โคตรกราก กรากหมามากเลยครับทุกคนไม่นะ ผมเอ้ยทานตะวันนี่ไงละอ้า โอ้โหมีของกินแล้วครับทุกคนเอ้ย มีของกินแล้วฮะโอ้โหผมมีของกินแล้วผมรอดตายแล้วครับโอ้ไม่นะเฮ้ยเราบล็อกไอ้นี่นะมันสามารถเอามาต่อยอดได้นี่มาบล็อกไอ้นี่ได้อะไรไม่ได้อะฮะโอ้ทำไมบล็อกนี้ไม่ได้วะแล้วก็ ดอกไม้เอ้ยเดี๋ยวเรากินอาหารก่อนกินอาหารกินอาหารกินเข้าไปแป้แดมโอ้โหเนื้อเน่าโอ้โหโคตรกระลาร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 าคนกระดกลิ้นไม่เป็นก็ต้องทำอย่างนี้ <laughs> โอ้โหเศร้าใจจังโอ้ว้าวอันนี้ก็จะเป็นน้ำแข็งน้ำแข็งบล็อกน้ำแข็งสวยขอดูเธอหน่อยโอ้โหคุณเองนะก็ได้น้ำผึ้งได้น้ำผึ้งอย่างนั้นหรือเราขอหิมะ ออกมาโอ้โหได้อะไรก็ไม่รู้เราขอก็หิมะก็ไม่ได้ คุณมาโอ้ยไม่ได้โอ้ไม่นะโอ้ ไม่นะครับคุณผู้ชม <laughs> ไม่นะผมจะ หาอะไรได้เนี่ยคุณผู้ชมฮะผมจะหาอะไรได้อ๋อ ประตู Nether อุ้ยมีบล็อกทองด้วยมีบล็อกทองตรงนี้มีของอะไรบ้างเนี่ยโอ้โหว้าวโอ้บล็อกออฟซิตูดอ๋อเอาของพวกนี้ไปเราให้เอาไปเลยเอาไปเลยเอาไปหมดเลยเอาของนี่มา ก็ทำอะไรไม่ได้นี่มาโอ้ทำอะไรไม่ได้เลยคุณผู้ชมมาผมว่ามันเล่นยากไปหน่อยมาเดี๋ยวผมต้องไปถอด Data Pack ออกตัวนึงก่อนนะฮะเดี๋ยวไปถอดไอ้อันที่อันที่มันอะไรวะที่มันทุบบล็อกอะไรแล้วจะได้บล็อกอื่นนะฮะเออเดี๋ยวลองเดี๋ยวลองขอลองเปลี่ยนวิธีการเล่นเปรียบเอาละครับคุณผู้ชมผมกลับมาแล้วนะฮะคือตอนนี้ผมไปถอด random block ออกเราทุบบล็อกอะไรมันก็จะไม่กลายเป็นบล็อกอื่นอีกต่อไปแล้วนะฮะไม่รู้สึกว่าข้างล่างเรามันจะมีซอมบี้มาตอนนี้ได้เวลาเอาชีวิตรอดแบบปกติปริกระตักกันแล้วนะครับผมแต่ว่าการ craft ของเราเนี่ยมันจะยัง craft random อยู่นะฮะเออเมื่อกี้คือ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 เอาคือได้ไม้มาแล้วมันไม่ได้บล็อกไม้กันเลยพี่ช่างหน้าสมเพชอะไรขนาดนี้ทิ้งไปทิ้งไปให้หมดอ่าทุกคนฮะเราก็จะทำการเอ้ย อะ อะทำไมอะทำไม ทำไม ทำไมทำไมผมแปลเป็นไม้เออไม่นะทำไมผมแปลเป็นไม้นี่ไม่ได้เดี๋ยวต้องไปหาต้นไม้ธรรมดาก่อนนะครับคุณผู้ชมมาฮะคุณผู้ชมทำไมผม
Okay.
craft ไอ้นี้ธรรมดาไม่ได้วะเดี๋ยวเรามาลองดูกันเลยว่าเจ้า mod เนี้ยมันจะดีสักแค่ไหนมันคือ Data Pack นะฮะคือเดี๋ยวผมจะทำการเอาไม้แปรรูปมา อ่าเอาไม้แปรรูปมาถ้าเรา craft อย่างนี้โอ้โหรางรถไฟไอ้บ้าเอ้ยถ้าเรา craft เป็นอันนี้ได้เตียงนอนเฉยไอ้บ้าเอ้ยโอ้แล้วผมจะเอาลองไม้ stick เอ้ยผมจะลอง craft แอปเปิลทองนะครับคุณผู้ชมแอปเปิลทอง golden apple เอ้ยเอาเป็นแอปเปิลทองแบบสุดไปเลยปะเอาเป็นแบบสุดไปเลย G O L D นะฮะ G O L D มาครับผมแล้วก็ A P P นะฮะอ่าเราจะแอปเปิลมานะครับผมเราจะทำการ craft แอปเปิลทองที่แบบ enchant นะฮะใส่นี้ไปครับผมแล้วก็ใส่แอปเปิลไปมาดูกันว่ามันจะได้อะไรครับคุณผู้ชมอ้าวไม่ได้อะไรเฉย What the fuck ไม่ได้อะไรเฉยและถ้าเราลองเอาเป็นแอปเปิลทองธรรมดาแอปเปิลทองธรรมดามันจะได้อะไรมันจะโอ้โห อะไรครับเนี่ยดวงโคตรสวยรองเท้าเอามาทำไมครับลูกพี่โอ้โหนี่มัน craft ของดีหรือว่า craft ของกากกันแน่วะเนี่ยครับคุณผู้ชมโอเคครับเราจะเอา diamond มานะฮะอ่า D I A อ่าเราจะ diamond มานะครับเราก็จะเอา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 โต๊ะครับโต๊ะครับแล้วก็ stick นะ S T I C K เลยครับผมอ่ามาดูกันว่าดาบเพชรของเราเนี่ยจะได้ โอเคกากมากเฮ้ยถ้าเรา craft อีกทีถ้าเรา craft อีกทีมันยังจะยังมันจะยังได้มันจะยังได้อยู่ปะครับคุณผู้ชมอ่ะมันจะยังได้แบบเดิมอยู่ปะเอ่อของนี้มันต้องลองครับของนี้ไม่ต้องลองโอ้โห ทำไมมันกดผิดกดถูกตลอดเลยวะเนี่ยโอเคครับดาบเพชรออกมาแล้วก็ยังได้เหมือนเดิมอยู่นะครับผมแล้วว่าถ้าเราโอ้ไม่นะทำไมการเล่น Minecraft มันช่างยากช่างเย็นขนาดนี้ผมงงไปหมดแล้วแล้วถ้าแล้วถ้าเราจะ craft เขาเรียกว่า craft อะไรดีล่ะถ้าเราจะ craft บล็อกเพชรแล้วครับคุณผู้ชมบล็อกเพชรแต่แดมทงกากมากเอ็งกากมากน้องชายเอ็งกากเราจะ craft หมวกโอ้มันมันมันสารละเลวมากน้องชายโอ้โหตายแล้ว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 อย่างนี้เราจะเล่น Minecraft ผมนึกว่ามันจะเป็นสิ่งดีกับเราที่ไหนได้แล้วมันทำให้การเล่น Minecraft ของเราเนี่ยย่ำ <laughs> ไอ้บ้าเอ้ยการเล่น Minecraft ของเรามันย่ำแย่ไปกว่าเดิมโอ้โห โอ้โคตรย่ำแย่เลยครับคุณผู้ชมแต่ถึงกระนั้นแล้วผมก็ยังจะยืนหยัดที่จะเอาชีวิตรอดต่อไปนะครับไม่ว่าวันพรุ่งนี้จะเป็นเช่นไร ไม่ว่าวันพรุ่งนี้จะดีหรือร้ายผมก็ยังจะสู้ต่อไป โอเคเอามาหวังว่าจะคาได้นะ อะไรอะกระจกเอามาเพื่อ โอ้โห กระจกเอามาทำไมวะครับคุณผู้ชมโอเคฮะมันเอามาทำไมอ่ะเอ้ยเอ้ยบล็อกไม้นี่บล็อกไม้นี่น่าจะเป็นของดีกับเรารีบขุดเร็วเจ้าซอมบี้มันจะมาแล้วซอมบี้เร็วมันจะมาแล้วซอมบี้เร็วไอ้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 ซอมบี้เร็วอ้าเอ้ยได้เร็วได้เร็วไปดีกว่าไปดีกว่าอย่าอย่าทำอะไรเราเลยอย่าทำอะไรเลยเพื่อนอย่าอย่านะ อย่านะอย่านะแมงมุม อย่าไอ้เลวไอ้ชั่วไอ้ชั่วไอ้ชั่วมึงขึ้นมาทำไมเนี่ยมึงขึ้นมาทำไมเพื่อนไม่ขึ้นสิไม่ขึ้นไม่ขึ้นนะนายไม่ขึ้นนะ <laughs> โอ้โหตายแล้วทำไมมันเอาชีวิตรอดยากจังวะอยู่ไหนวะครับโอ้มันจะจะขึ้นมาอีกเหรอไอ้ชั่ว ลงไป ลงไปโอ้โหมึงนี่ก็ดอ <laughs> เอ้ยอันนี้มันคราฟไม่ได้ผมเสียดายมากเลยอะโอ้แม่งมึงนี่ก็น่าโคตรเลวเลยเดี๋ยวเราจะลองคราฟรองเท้าซะหน่อยนะฮะโอเคครับคุณผู้ชมโอ้เฮ้ยได้ท็อตว่ะสวยอยู่ได้ท็อตก็ยังสวยอยู่แล้วถ้าเราจะลองเอานี่ล่ะโอ้ เอามาทำไมวะเนี่ยรู้ว่าโอ้ไม่นะเอามาทำไมอ่ะเอ้ยเอ้ยบล็อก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 นี่ทิ้งไปเลยบล็อกไม้โอ้สแตร์ พูดมาทำไม เอามาทำไมเพื่อนเอ้ยเอามาทำไมเออขาไปขาไปผมจะต้องอยู่รอดผมจะต้องอยู่รอดอะไรก็ได้โอ้โห โคตรเร็วโคตรชั่วอะไรก็ได้อะไรก็ทิ้งไปโอ้โหโคตรเร็วเลยผมจะเอาชีวิตรอดยังไงวะคือมันยากลำบากมากเลยนะครับโอ้โหเดี๋ยวผมขออนุญาตไปใส่ไอ้ Data Pack สุ่มของเหมือนเดิมก่อนนะฮะคุณผู้ชม
Okay.
คือการเอาชีวิตรอดแบบนี้เนี่ยมันยากมากเลยนะครับทุกคนเพราะว่าเราขุดบล็อกอะไรเนี่ยมันก็จะสุ่มนะฮะมันก็จะสุ่มแบบว่าอะไรอะไรอะไรยังไงวะเดี๋ยวผมจะทำให้ดูเออเราคือเรา craft อะไรมันก็จะสุ่มแล้วเราทุบบล็อกอะไรมันก็จะสุ่มแต่ว่าตอนนี้นี่ถ้าผมกระโดดลงไปตายแน่นอนแต่ผมก็อยากจะโดดนะเออนี่ครับเนี่ยเห็นไหมมันก็จะสุ่มมันสุ่มไม่ได้บล็อกตามดั่งใจแล้วแล้วนะครับผมแล้วเราก็แบบโอ้โหครับของมันก็ได้อีกแบบอีกอะคือมันทำให้การ เล่นมายคราฟนี่แบบโหดเหี้ยมอำมหิตตูดมากเลยฮะเฮ้ยเดี๋ยวอย่าอย่านะนายอย่าอย่าอย่า creeper อย่าอ้าวโหเกือบตายโอ้ยตอนนี้ผมกลับมาที่หมู่บ้านแล้วนะครับทุกคนโอ้ โหทำไมการเล่น Minecraft ของเราเนี่ยมันดูยากมากไปหมดเลยฮะโหใครก็ได้ช่วยด้วยขุดบล็อกอะไรก็ยังไม่ได้บล็อกนั้นแล้วครับอะไรยังจะได้ของมั่วตัวอีกนะฮะ โอ้โห โอ้ โหรอมันเนิ่นแต่ว่ามันไม่ใช่ไม้แปรรูปนี่ เห็นไหมมันไม่ใช่ไม้แปรรูปมันไม่ใช่ไม้แปรรูปคือมึงได้ไปก็เท่านั้นเราจะทุบไอ้นี่แท็บดอขอไม้แปรรูป อ้าวโหปากกาลังมึงเอามาทำไมเนี่ยเพื่อนนี่ไงล่ะนี่ไงล่ะวางไปโอ้โหป้ายชื่อสวยมันจะมีอะไรที่เราเราสามารถประยุกต์ใช้เพื่อความอยู่รอดของเราเราสามารถประยุกต์ใช้มันโอ้โหเราสามารถประประยุกต์ใช้ประยุกต์ก็ได้เออประยุกต์ใช้เพื่อความอยู่รอดของเรา เราจะต้องใช้มันโอ้โหบล็อกอะไรเนี่ยโคตรเหี้ยโคตรกากอันนี้เราจะไม่ยอม spruce wood งั้นหรือเจ้าต้องได้โอ้โห shulker box พวกนายนี่โอ้โหของนี้แม่งโคตรแบบโคตรแบบสุดๆอะคุณผู้ชมคือแบบเลวร้ายมากเลวร้ายมากอะบล็อกอะไรกันเนี่ยบล็อกอะไรมาโอเค <laughs> อย่าหาทำนะครับโอ้โห jungle gravel โอ้ลองเอา jungle ไหนๆก็ไม่มีอะไรให้ลองแล้วอ่ะมันจะไม่มีอะไรให้เสียแล้วครับ craft ของไปก็เท่านั้นผม craft ของไปก็เท่านั้นโยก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 โอ้ขุดช้าขุดช้ามากไม่เนอะโอ้โตคงโตครับหายเกลี้ยงเอาละครับเป็นไงกันบ้างนะเห็นแบบนี้แล้วคุณผู้ชมอยากจะมีชีวิตที่เดือดร้อนแบบผมหรือเปล่าฮะถ้าไม่อยากก็อย่าหาทำนะครับแม่งเอ้ย
Okay.
คือ มันเอาชีวิตรอดได้แบบว่าโคตรอัปรีมากอะเออคือเดี๋ยวเราคือจะเอาเอาเอาดาบมารวมกันนะฮะอ่ะเราจะลองเอาดาบมารวมกันเลยครับคุณผู้ชมนะฮะมาดูกันเอาดาบมารวมกันมาอ่าได้ได้ไม่ได้นะฮะเออนึกว่าจะซ่อมดาบได้นะครับโอ้โหแต่ว่า มัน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 แบบมันเล่นยากมากอ่ะเออคือมันเล่นยากมากอะครับทุกคนเราจะเอาท็อตนะเออเราจะเอา stick นะเออท็อตกับ stick เออมาดูกันว่าโอ้โหเนี่ยแล้วคือผมตั้งแต่เล่นมาผมยังไม่เห็นอะไรครับได้ไม้แปรรูปธรรมดาเลยครับคุณผู้ชมผมยังไม่มีอะไรที่ทำให้ผมเห็นได้แบบว่าคราฟได้คราฟได้ไม้แปรรูปธรรมดาเลยคือแบบอืมอ่ะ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 เตียงนอนโอ้โหโอเคเยี่ยมใส่ไปอันเดียวเออได้ pressure plate เออเฮ้ยใส่ไปอันเดียวก็ได้เหรอ เอ้ยไม่ได้โอ้ my god คือแบบโคตรท้อใจเลยอ่ะคือมัน ไม้ธรรมดาไม้ธรรมดาไม้ธรรมดาเราลองไปยังวะ น่าจะลองไปแล้วนะครับผมผมว่าเอ้ยทำไมผมหยิบของไม่ค่อยติดเลยวะเฮ้ยแน่ผมหยิบของไม่ค่อยติดเลยอ่ะโอเคครับเดี๋ยวเราจะมาลองดูกันว่า ปื้อดึงเตียงอ๋อเราเอาไปแล้วนะฮะว้า เอาละครับสำหรับสำหรับชีวิตที่แสนจะโคตรอับปรีและอีปับนะฮะก็ โอ้โหท้อมากเลยเอาเป็นว่าหากใครชอบก็ฝากกดไลค์ subscribe นะโอ้โหยิ่งดูยิ่งเครียดนะฮะแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะ คลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับแล้วเจอกันครับทุกคนโอ้โหโคตรสวยโคตรเซ็ง